สวัสดีนะครับเพื่อนๆ เช้านี้เราก็ออกมาตกปลากันอีกแล้วนะฮะ หมายก็ยังคงเป็นหมายเดิมที่เราตกกันได้เมื่อครั้งที่แล้วนะฮะ ตอนนี้เพื่อนๆดูเนาะ ผมก็ ล่องเลาะเรือโฟมมาฮะ ล่องริมริมต้นกกไปนั่นแหละ ปลามันจะได้ไม่ตื่นเนาะ เราจะขับเรือเข้าหมายไปก่อนนะ เราก็มาถึงจุดหมายกันที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยว ทำการ ผูกมัดเรือก่อนเลยนะ ตัวเบ็ดผมใช้เป็นลิฟเบ็ดเบอร์สองนะแล้วก็ เอ่อ ปั้นเกลียวติ่งเล็กๆแบบนี้นะฮะ วันนี้อากาศดีฮะวันนี้มีแดด เออปรับชิ่งปรับ โอเค อ่ะมาลุ้นกันนะครับ โอ้โหโดนแล้วเพื่อนอ่ะผมจะวิ่งก่อนนะผมจะวิ่งย้ำอีกทีนะเพื่อนๆอ่ะโอเค กดกด โอเคกินแล้วนะเพื่อนผมจะวิ่งก่อนนะอ่ะผมจะไม่ล้างมันนะ ผมวิ่งใหญ่เลย อ่ะให้วิ่งเต็มที่เลยปรับหนึ่งด้วยนิดนึง ให้วิ่งให้วิ่งให้วิ่ง อ่ะตั้งขันสู้ไว้หน่อยนึง ปรับหนึ่งไว้นิด ผมค่อยๆเอาเข้ามานะเพื่อนๆ ไม่ต้องรีบฮะหมายโล่ง หมายโล่งนะเพื่อนๆเออเมื่อวานไม้แรกที่มันกินอ่ะผมอ่าตื่นเต้นไปนิดนึงปล่อยล้างมันเต็มที่เลยอ่าอ่าอ่าเดี๋ยวให้มันวิ่งนะ ค่อยๆเล่นเลยนะหมายโล่ง ให้หมดแรงเลย เอ่อสายเมนเป็นสามสิบนะฮะ เอ่อสายหน้าก็ผมก็เซตมาเป็นสามสิบเท่ากันไปเลยฮะเมื่อวานผมเซตไปยี่สิบ ระเบิดฮะ ให้มันวิ่งไปเลยนะเพื่อนๆให้มันวิ่งไป อ่ะเดี๋ยวปรับหนืดไปอีกนิดนึงเพิ่มหนืดอีกหน่อยนึงให้ได้หมดแรงไวหน่อย ไม่ยอมเข้านะเพื่อน ไม่ยอมเข้านะฮะอยู่กลางบ่อเลยทีนี้อ่ะ ไม่ยอมเข้านะฮะ ตัวนี้น่าจะ น่าจะใหญ่กว่าเมื่อวานนะดูนะอ่ะ ค่อยๆเล่นดีกว่าเพื่อนผมจะเอาตัวมันนะ เอ่อมาตามลุ้นกันนะฮะจะได้ตัวหรือเปล่านะฮะตัวนี้ จะค่อยๆเล่นนะฮะ อ่ะตามเข้ามาแล้ว ยอมแล้วมั้งนี่ ตามเข้ามาแล้วนะฮะ แต่เย็นๆนะเพื่อนๆผมจะเอาตัวให้เพื่อนๆดูนะ เห็นเพื่อนๆทักมาเยอะเลยบอกเออขอขอชมอีกตัวผมก็เลยเอาคันสปินให้เพื่อนดูนะ เอาคันสปินมาลองวันนี้ฮะก็เป็นทุ่นลอย เมื่อวานทุ่นลอยขาดนะวันนี้ก็เลยจะแก้มือเอ่อทุ่นลอยด้วยนะ แก้มือคันสปินกับทุ่นลอยฮะ โอ้โห ไซส์พอๆกับเมื่อวานเหรอเพื่อนอ่ะโอเค อ่ะ อาจจะอยู่แล้วล่ะยอมแล้วมันยอมแล้ว เอออย่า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 เข้าใต้เรือ อ่า เรียบร้อยนะเพื่อนๆ ได้ตัว อ่ะโอเค อุ้ย โอ้โห น่าจะใหญ่กว่าเมื่อวานเว้ย ใหญ่กว่าเมื่อวานเพื่อนๆ โอ้โห เอาไม่ขึ้นว่ะ อ่ะโอเคนะฮะ โอ้โห ใหญ่กว่าเมื่อวานนะ โอ้โห โอ้ มียี่สิบแน่เพื่อนตัวนี้ โอ้โห ใหญ่กว่าเมื่อวาน <coughs> หนักอึ้งเลย อ่ะโอเคฮะ ขึ้นฝั่งก่อนนะครับ เดี๋ยวไปให้ดูข้างบนกันนะครับ โอ้ย หนักตัวนี้ หนักกว่าเมื่อวาน เมื่อวานตัวยังง่ายตัวนี้ ไม่เข้าเลย เอ่อ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูสวายที่ผมตกด้วยคันสปินเมื่อสักครู่นี่นะฮะ เป็นไงฮะ ตัวนี้ผมว่าใหญ่กว่าตัวที่แล้วนะ กว่าจะขึ้นมาได้นี่มันผมมันวิ่งสู้น่าดูเลยนะเพื่อนๆเนาะ อ่ะก็ตามล่าให้ชมตามคำขอเลยนะฮะ ก็สวมเอาคันสปินมานะฮะ แล้วก็แก้มือไปเรียบร้อยนะครับผม อ่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็กดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดบันทึก แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เหนื่อยฮะ เหนื่อย เหนื่อย อ่ะ โอเคนะครับ โอเคนะครับ